เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพลนบ่ขาดก็ใส่ต่อไป ใส่รอบที่สอง ถ้าผู้ใดอยากได้ไปปลูกก็แบ่งปันที่เก้านั่นแหละ แค่เพียเลี้ยเขาเจ้าเราจะห้องก็จะค่อยปลูก เสียบผักขาได้มัน นอกจากตัดแช่น้ำไว้แล้ว ตัดแช่น้ำไว้แล้วจนมันออก จนมันปงนี่ น้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดยังเนี่ย จะว่ามือก็ได้ พักไว้จนมันออกกัน แง่เนี่ยเห็นเฮ็ดอะไรนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยกับน้อยเด้ ถุงเก่าถุงเก่านั่นล่ะ ถุงเก่าเฮาก็ยังสามารถเอามาใส่ได้อีกเด้ ใส่จนว่ามันขาดไปละ รถเปียกๆมันไปเสียบได้ไง เมื่อนั้นเขาก็ทิ้งเขาก็เรียกเอามันดีก็แตกยอดออกมาแตก แต่ยอดดีอยู่ เพราะว่าแส้นน้ำจะเลือดว่า เสียมันถ้าได้แตกก็แตกขึ้นมาทีหลังนี่ แง่เนี่ยเห็นเฮ็ดอะไรนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยกับน้อยเด้แง่เนี่ยเห็นเฮ็ดอะไรนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยกับน้อยเด้ แล้วอันก็แตกยอดดี แตกยอดสองอันก็มี จ้าน้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดยังเนี่ย จะว่ามือก็ได้ พักไว้จนมันออกกัน เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพลนแง่เนี่ยเห็นเฮ็ดอะไรนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยกับน้อยเด้ซ้ำสนามเป็นลายมือแล้ว อันนี้คือบ่แตก ถ้าอันได้บ่แตกก็บ่มั่นใจเด้ มันก็เสียบแง่เนี่ยเห็นเฮ็ดอะไรนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยกับน้อยเด้ เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพลน รถเปียกๆมันไปเสียบได้ไง แตกยอดไปได้จะค่อยเอามาเสียบเลย จ้าจะแนะนำ เสียไว้ ถุงเก่าถุงเก่านั่นแหละ ถุงเก่าเขาก็ยังสามารถเอามาใส่ได้อีกเด้ ใส่จนมันขาดไปละ น้ำนี่แหละ ซ้ำผักขาเราก็จะซ้ำแก้วมังกรด้วย นี่ไงนี่คือไงขนาดเขากระทิงเขาก็เรียกเอามันดีก็แตกยอดออกมาแตก ยอดดีอยู่ เพราะว่าเส้นน้ำขอบคุณที่ชมคลิป น้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดยังเนี่ย ว่ามือก็ได้ พักไปจนมันออกกัน ซ้ำสนามมันลายมือแล้ว อันนี้คือบ่แตก ถ้าอันได้บ่แตกก็บ่มั่นใจเด้ ก็เสียบผักขาได้มัน นอกจากตัดแช่น้ำไว้แล้ว ตัดแช่น้ำไว้แล้วจนมันออก จนมันปงนี่ เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพิ่นขอบคุณที่ชมคลิป แล้วอันก็แตกยอดดี แตกยอดสองอันก็มี จ้าไงเนี่ยเห็นเฮ็ดจังไดนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยก็บ่น้อยเด้ แตกยอดบ่ได้จะค่อยเอามาเสียบเด้ จ้าจะแนะนำ เสียไว้ ถุงเก่าถุงเก่านั่นล่ะ ถุงเก่าเขาก็ยังสามารถเอามาใส่ได้อีกเด้ ใส่จนมันขาดไปละ เสียบเงาเธอเลยผู้เด้ มักไว้จะ เสียบไปปลูกโคกน้องหน้าละจ้าเฮ็ดไว้ แล้วคงน้อยๆเอาน้อยๆนี่เสียบไปนะ ขอบคุณที่ชมคลิป เสียบเงาเธอเลยผู้เด้ มักไว้จะ เสียบไปปลูกโคกน้องหน้าละจ้าเฮ็ดไว้ไงเนี่ยเห็นเฮ็ดจังไดนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยก็บ่น้อยเด้ เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพิ่น แตกยอดไปได้จะค่อยเอามาเสียบเด้ จ้าจะแนะนำ เสียไว้ น้ำนี่ล่ะ ซ้ำผักขาแล้วก็สิซ้ำแก้วมังกรด้วย นี่ไงนี่คือไงครับ ปงแตกยอดแล้วนี่ น้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดหยังเนี่ย ว่ามือก็ได้ พักไว้จนมันออกกัน ถ้าผู้ใดอยากได้ไปปลูกก็แบ่งปันคือเก่านั่นแหละ ถ้าเทียบเดี๋ยวเขาเจ้าเราเจ้าของก็จะค่อยปลูก แช่น้ำไว้เป็นอาทิตย์เราได้นี่ สิมาเสียบใจถุงดำ ถุงกรอกดินไว้แล้วล่ะ เสียบลง ขอบคุณที่ชมคลิป แต่ยอดก็ได้จะค่อยเอามาเสียบเลย จ้าแนะนำ เสียไว้ แช่น้ำไว้เป็นอาทิตย์เราได้นี่ สิมาเสียบใจถุงดำ ถุงกรอกดินไว้แล้วล่ะ เสียบลง เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพลนซ้ำสนามเป็นลายมือแล้ว อันนี้คือบ่แตก ถ้าอันได้บ่แตกก็บ่มั่นใจเด้ มันก็เสียบไงเนี่ยเห็นเฮ็ดจังไดนี่ บ่ได้หาถุงลมใหญ่ที่มาเสียบ <laughs> เสียบซุ่มน้อยๆก่อน น้อยก็บ่น้อยเด้ ปงแตกยอดแล้วนี่ น้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดหยังเนี่ย ว่ามือก็ได้ พักไว้จนมันออกกัน คงน้อยๆเอาน้อยๆนี่เสียบก็ได้ ได้พี่น้องแดดคัก ช่วงนี้ยามบ่าย ขนาดบ่าย แดดคักเลยนะสิมาอัน นั่นละอันก็แตกยอดดี แตกยอดสองอันก็มี จ้า <laughs> เสียบเงาเธอเลยผู้เด้ พักไว้จะ เสียบไปปลูกโคกน้องหน้าละจ้าเฮ็ดไว้ เขาจะตัดอัน ต้นอยู่หน้าบ้านมา ซ้ำเพลินบ่ขาดก็ใส่ต่อไป ใส่รอบที่สอง แช่น้ำไว้เป็นอาทิตย์เราได้นี่ สิมาเสียบใจถุงดำ ถุงกรอกดินไว้แล้วล่ะ เสียบลง เสียบผักขาได้มัน นอกจากตัดแช่น้ำไว้แล้ว ตัดแช่น้ำไว้แล้วจนว่ามันออก จนว่ามันปงนี่ บ่ขาดก็ใส่ต่อไป ใส่รอบที่สอง เขาจะตัดอัน ต้นที่หน้าบ้านมา ซ้ำใส่น้ำไว้อยู่ดอก จะมาเฮ็ดหยังเนี่ย ว่ามือก็ได้ พักไว้จนมันออกกัน ถุงเก่าถุงเก่านั่นล่ะ ถุงเก่าเขาก็ยังสามารถเอามาใส่ได้อีกเด้ ใส่จนว่ามันขาดไปละ แต่ คงน้อยๆเอาน้อยๆนี่เสียบไปนะ ไปสินี่กูอยากได้น้ำอยู่เด้ ไปสินี่กูอยากได้น้ำอยู่เด้